พี่กับน้องนะครับเนาะ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผู้ขาเย้ยให้พี่น้องได้รู้ว่า ตำบลบ่อมันขันนี่นะครับ นี่คำขวัญประจำตำบลบ่อ นี่ผู้นักปราชญ์อาจารย์มาถามผู้ขา
สวัสดีครับสวัสดีทักทาย ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
บังเอิญถามถูกโตพอดีพอดีเนาะพี่ครับพี่น้อง
บองดำอินดี้แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกันครับผม
นะครับ ก็เลยว่า
บรรยากาศตอนนี้ครับทำงานแข่งกับฝนนะครับ
ให้เพิ่นฟังนะครับ
แต่ปล่อยๆมารอบหนึ่งแล้ว
ว่า
ตอนนี้ก็ เบาๆลงนะครับ
บ่อพันขันเป็นแหล่งวัฒนธรรม
นะ ไม่รู้
ที่นำการศึกษา
ว่าจะลงมาอีกไหมนะครับ
พัฒนาชีวภาพกาบกรสารพัน
คลิปนี้ก็อยากจะ พาทุกท่านนะครับ
อัศจรรย์ข้าวหอมหล่อหลอมทองเหลือง
มาพูดคุยกับ
มีเรื่องคุณธรรม
อาจารย์เบนซ์นะครับ มือไฟสักหน่อยไม่รู้แกจะว่างให้ผมสัมภาษณ์หรือเปล่านะครับ
นี่คือคำขวัญของ
ตอนนี้แกขึ้นไปดูระบบไฟบนเวทีอยู่นะครับ
คำขวัญตำบลบ่อพันขันนะครับ ผมเองได้ส่งเข้าประกวดได้รางวัลที่หนึ่งมาก็เลยถือโอกาส
อยู่ในช่วงทำงานนะครับ ก็รู้สึกเกรงใจนิดนึงแต่ว่าไม่รู้ถ้าแกว่างให้สัมภาษณ์ก็จะได้สัมภาษณ์นั่นแหละพี่น้องนะครับ
บอกให้พี่น้องลูกหลานได้จำคำขวัญ
สัมภาษณ์ที่มาที่ไปยังไงเริ่มเล่นไฟยังไง
ของตำบลบ่อพันขันไว้ด้วยนะครับ
ทำไมถึง
ทั้งเทือเป็นเรือออกข้อสอบผู้นี้
ได้ชอบในเรื่องของไฟ และทำไมทำไฟได้สวยจังนะครับ
ลูกๆหลานกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวผมมีคำถามอยู่ในหัว
นะครับ จำไว้เด้อ
หลายคำถามอยู่แต่ตอนนี้นึกไม่ออก
นะครับ
<laughs> ก็มี เอฟ ซี บางท่านนะครับ บางคนบางท่านหลายคนหลายท่านนั่นแหละนะครับ อยากให้ผมสัมภาษณ์อาจารย์เบนซ์นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าแกจะว่างให้ผมสัมภาษณ์ไหมนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ อืม เดี๋ยวลองเรียกแกดู ต้องคลุมแล้วพากันคลุมแล้วครับผมนะตอนนี้ ต้องคลุมเลยใช่ไหม คลุมก่อนคลุมก่อน
มันได้พอทุ่มบ่นี่ มันทันได้ถึงทุ่มบ่ครับ
ฮะ
มันทันได้พอถึงทุ่มบ่
จากแล้ว
มันหนาไม่ฮอด
สวัสดีครับ อาจารย์เว้น รบกวนให้ผมสัมภาษณ์สักคลิปได้ไหม
อ่าได้ได้ครับแป๊บนึงนะพี่แป๊บเดียวว่าใจมี
ได้เนาะ พอจะมีเวลาว่างอยู่เนาะอาจารย์
แป๊บแป๊บเดียวครับ
อาจารย์ผมถามอย่างนี้ความเป็นมาเริ่มเล่นไฟตั้งแต่ตอนไหนครับนี่
เอ่อ เรียนจบใหม่ๆครับเรียนจบม หกใหม่ๆประมาณสิบแปดสิบเก้า
เรียน แล้วไปเริ่มเรียนที่ไหนครับ กับวงไหน
แบบนึงเลย
โอ้งานแกเยอะครับผมนะอาจารย์คุยก่อนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไร คือ เอ่อเรียนจบเรียนจบม หกใช่ไหมพี่
ครับผม
ก็ไป เป็นคนวอยก่อนคนวอยอยู่สามสี่สามสี่ปี
อ่ะ คอนวอยก่อนสามสี่ปี
อ่าใช่ใช่แล้วทีนี้คือมันทำกับวงแมงโก้ซาวรู้จักไหมครับ
ที่อยู่มุกดาหารหรือเปล่า
ที่ว่าไปโรงงานไอ้ อยู่อยู่ที่โสครับ ที่ว่า
แมงโก้ซาวใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าคุ้นๆอยู่ครับผม
ใช้ใช้ตู้ของ วี เอ ครับ Vision Audio อะ
อ่า อ๋ออุบลหรือเปล่า
ใช่อยู่อุบล
แมงโก้ซาวอยู่อุบลอ่า
นั่นแหละ ใช่ใช่
เอาแต่ก่อนประจำอยู่นั่นบ่
ใช่ครับผมอยู่นั่นแต่ทีนี้คือมันไม่มีมือไฟ
อ่า
คือมือ sound ทำทำไฟด้วย
ครับผม
แล้วมันแกวุ่นวายใช่ไหมมันทำสองอย่างผมก็เลยเข้าไปทำแบบนี่แหละก็เล่นๆไปเรื่อยทีนี้
อ่า ครับ
อ่าก็พัฒนาตัวเองอยู่นั่นแหละครับก็ก็ทำทำทำอยู่ทีนี้ไปช่วงหนึ่งมันมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะเขาหาคนไปประจำที่เขมรคือเขาก็โพสต์ในเฟซนี่แหละครับ
ครับ อืม
ผมก็เลยอ่าโอเครับงานไป
อืม
เงินเดือนมันก็เยอะนะเขมรอ่ะ
เอ้าแสดงว่าอาจารย์ก็ออกออกจากแมงโก้
ใช่ครับ
ก็ไปที่เขมรเลย
ก็ไปเขมรเลยครับ
ไปอยู่ในผับเหรอ
ใช่ครับเป็นผับเป็นผับเอ่อ อี ดี เอ็ม อี ดีเอ็ม
เออ
ล้วนเลย อี ดี เอ็ม ทั้งคืน
อี ดี เอ็ม ทั้งคืนเลย
ใช่ตีตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้าครับ
โอ้
<laughs> แล้วพี่ที่เขาพาไปอ่ะแกก็เป็นคนคนที่เขาทำในระดับประเทศนี่แหละ
อ่า
แล้วเขามี contact ให้ไปสิงคโปร์ผมอยู่ผมอยู่ไอ้เขมรประมาณสองเดือน
อ่า อยู่ที่เขมรสองเดือน
ประมาณสองเดือนสามเดือนนี่แหละประมาณสามเดือนเนี่ยครับ
ครับผมครับผม
ก็ไปสิงคโปร์เลยครับ
โอ้ออกจากเขมรสองเดือนก็ไปสิงคโปร์เลย
ใช่ คือมันที่เขมรน่ะมันได้มันก็ได้เยอะอยู่แต่ว่าสิงคโปร์มันได้เยอะกว่าพี่ครับ
ที่สิงคโปร์ได้ได้เยอะกว่าอีก
ใช่สองสองสองเท่าอ่ะสองเท่ากว่าๆครับ
ครับผม อ่า
ก็เลยตัดสินใจไปนู่นทีนี้ไปอยู่นู่นมันคิดถึงบ้านครับ
ครับ
มันไม่เหมือนบ้านเรา
จริง
แต่มันมันไกลแต่ถามว่ามันสะดวกสบายโอมันโอเคอยู่แต่ว่าผมผมคิดถึงบ้านเพราะว่าแม่ผมแม่ผมป่วย
อ่า
แกเป็นอัมพฤกษ์ถ้าถ้าเราอยู่ไทยอ่ะเราไปหา
อ่า
แกแบบแป๊บเดียว
ครับ
นั่งเครื่องไปแป๊บเดียวแต่ถ้าอยู่สิงคโปร์ต้องนั่งสองต่อสามต่อมันมันมันเยอะนะครับ
อืม ครับผม
ก็เลยเออตัดสินใจมาอยู่มาอยู่ที่สาวน้อยเลยแล้วช่วงนั้นอ่ะอ่าบอสเขาหา lighting พอดี
ใช่ครับ
ผมก็เลยโอเคถือโอกาสมาอยู่นี่นะแล้วอยู่นี่กับอยู่สิงคโปร์ก็รายได้ก็สูสี
สูสีกัน
ไม่ได้เยอะไม่ไม่ได้ไม่ต่างกันมากสูสีกัน
อ่า สูสีกันแต่ว่า
ต่างกันนิดหน่อย
แต่ว่าเราได้อยู่ที่ที่บ้านเรา
อ่าอยู่บ้านเรา
ไปหาแม่ก็สะดวกสบาย
ใช่มีงานใกล้ๆก็แวะไป
อาจารย์เป็นคนที่ไหนครับ
คนอุบลครับคนอุบลใช่ครับ
คนอุบล อ๋อสุดยอดเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
กี่ปีแล้วครับอาจารย์ที่อยู่กับไฟเนี่ย
ก็ประมาณสี่ห้าปี
สี่ห้าปีแล้ว
หกปีประมาณนี้ประมาณแต่ก็ไม่ไม่ได้อยู่กับไฟตั้งแต่แรกครับคืออยู่กับผมอยากทำ sound ตอนแรก
อ่า
แต่ทำ sound คนมันทำเยอะแล้ว
อ่า
<laughs> ก็เลยมาทำไฟดีกว่าเอาถ้าเอาจริงๆแบบจับบอร์ดครั้งแรกประมาณสามปี
ตัวไหนครับตัวแรกเลย
ก็บวกสองร้อย ก็บอร์ดสองร้อยตัวเล็กๆเลยครับนั่นแหละตัวนั้นแหละ
เออ โอ้ แสดงว่าพัฒนาฝีมือตัวเองมาแบบสุดยอดเหมือนกันจนได้ไปเมืองนอก
ก็ แล้ว เอ็ม เอ ก็ไปจับอยู่เขมรเลยก็ไปแบบไม่รู้แล้วก็จับ เอ็ม เอ เลย
อ้าว แล้วมีคนเทรนให้ไหม อยู่นั่น?
มีครับคือคือผมเรียนอยู่แล้วแต่ไม่เคยจับบอร์ดจริง
อา
คือมันมีคอร์สออนไลน์ครับก็ก็ไปศึกษาแต่เราก็ทำใน
อา
simulation ไอ้ simulator ครับอยู่อยู่ในคอมอะครับ
อา ๆ ครับผม อา
ก็ทำแค่ในคอมแล้วเราก็ไม่เจอหน้างานจริง
อา อ๋อเรายังไม่ได้จับบอร์ดจริง
แต่พอไป ใช่แต่พอไปจับบอร์ดจริงๆอ่ะมันง่ายกว่าในคอมอีกใช่
ในคอมอีก เออ
แต่แต่เอาอะไรก็ก็ใช้ใช้เอาอะไรมาก่อนอยู่ไมโครก็ใช้อะไร
ครับผม อืม
ประมาณนั้น
ผมถามอย่างเงี้ย สมมุติว่าผม ผมไม่เคยเล่นไฟเลยเนี่ย
ครับ
มัน ความรู้สึกผมตอนนี้คือมันยากนะสำหรับการเล่นไฟ
ครับ
แต่แต่ถ้าจุดเริ่มต้นเราควรทำยังไงอะ
ยากครับ
พอพอมีวิธีแนะนำไหม
เออ
แบบคร่าว ๆ อะครับ
ผมว่าฟังเพลงครับ
ฟังเพลง
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้มันจับจังหวะเพลงไปตามเพลงใช่ไหม?
ใช่ครับอยู่อยู่อยู่ที่ว่าอารมณ์ครับอารมณ์แค่นั้นเพราะว่าจริงๆผมทำก็มันมีลูกเล่นพวกอะไรพวกนี้มันเขาก็ทำทำกันทุกๆคนนั่นแหละทุกคนเขาก็ทำได้แต่ว่าเราเล่นยังไงให้มันเข้ากับเพลงนี้เข้ากับเพลงนี้ประมาณนี้
อา ครับ ก็คือเราเล่นน่ะ มันต้องทำให้มันแบบเหมาะกับเพลง
ใช่ครับ
ตามนั้นจังหวะเพลงใช่ไหม?
อย่าง อย่างสีร้อนแรงเราจะมาเล่นสีฟ้าแบบนี้มันก็เพลงร้อนแรงแต่เรามาเล่นสีฟ้ามันก็ไม่ได้ใช่ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม เหมือนว่าเพลงมันเกี่ยวกับไฟก็ต้องสีแดง
ใช่ครับ
สีแดง สีเหลืองอะไรประมาณนี้
แต่มันก็ มันก็แล้วแต่สีมันมันสีมันให้อารมณ์อยู่แล้วครับแต่มันแล้วแต่
ครับผม อืม
แล้วแต่คนแหละแล้วแต่แล้วแต่ชอบ
อะ จริง
ครับอย่างผมผมเพลงโทนร้อนก็เล่นโทนร้อน
อา
แดงเหลือง
ครับผม
แดงเหลืองชมพูอะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับไม่ค่อยแต่อันนี้
อา
<laughs> มาอยู่นี่ก็มันคือเราไม่ได้อยู่ตอนเปิดวงเนาะ
อา
มันทำอะไรเยอะไม่ได้
อ๋อ มัน อาจารย์ไม่ได้อยู่แบบติดตั้งว่าไฟควร
ใช่
ไฟตัวไหนควรจะอยู่ตรงไหน คืออาจารย์มากลางคันแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ผมมาคือเขาเปิดวงแล้ว
อืม
ก็เลยทำอะไรได้ไม่เยอะครับ
ก็ต้องรอดู ส อ่า ระบบไฟปีหน้า ฤดูกาลหน้า
ครับอาจจะไม่ถึงปีหน้าครับอาจจะไวๆนี้นะ
อา อ้าว แสดงว่า แสดงว่ามี แพลน ที่จะเปลี่ยน ส เปลี่ยนมุม เปลี่ยนฟิ ซีนไฟ
ก็ยังไม่มีครับแต่ว่าก็ประมาณนี้ไปก่อนแต่ว่าอาจจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย
ประมาณนี้ไปก่อนนะ อ๋อแต่ลูกเล่นจะเติมให้
ใช่
อะ
ขอบคุณนะ
ถ้างั้นขอบคุณอาจารย์ครับผมไม่รบกวนเวลาแล้วครับผมอะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอทำงานนะครับ
ให้อาจารย์ไปทำงานต่อแล้วกันครับ
ขอบคุณครับ
นะ นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม ทุกคนที่
control ในโทรศัพท์ไง
อะไรนะ?
control ไฟในโทรศัพท์ไง
เฮ้ย ได้ด้วยเปล่าอาจารย์?
แต่ผมมีปัญหาอยู่มันเชื่อมไม่ได้
อ๋อ ก็คือลิงก์ใน ในโทรศัพท์ก็ได้เลยใช่ไหม?
ใช่ครับนี่มันมันไม่ขึ้น device มัน
อ๋อ
เนี่ยผมหาอยู่
อ๋อ เดี๋ยวให้อาจารย์แก้ปัญหาก่อนครับนะ นี่ครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ ตามที่อยากให้ผมสัมภาษณ์นะครับ อะ ก็ประมาณนี้คร่าว ๆ นะครับผม ดีใจครับผมที่ได้มาเจอคนเก่ง ๆ แบบนี้นะ ดีใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับ ดีใจกับบอสโจ ดีใจกับเสี่ยนนท์ครับ แล้วก็ดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับ มา ที่ได้ทีมงานดีมีคุณภาพมาร่วมงานแบบนี้นะครับผม อืม ก็ถือว่าเป็นอ่า professional อีกหนึ่งคนครับผมนะเริ่มต้นจาก ที่อยากทำ sound นะครับ อยากทำ sound แต่ว่ามือ sound มันเยอะนะก็เลยมาเปลี่ยนเป็นคนเล่นไฟทำไฟระบบไฟนะครับ ก็ถือว่า แกพัฒนาตัวเองได้ แบบสุดยอดนะครับ นะครับ เอาบรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว ก็ค่อยติดตามเรื่อยๆแล้วกัน อันนี้ก็คือผมสัมภาษณ์ให้ตาม ที่ร้องขอมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับบองดำอินดี้ขอให้บองดำ ครบแสน sub ไวๆเร็วๆแล้วกันนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ